สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเราทา น้ำหมักบุญญาฤทธิ์นะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ปกติ มันจะออกน้อยกว่านี้นะครับ แต่นี้มันออกเยอะมานะครับ เพราะว่าเราทาน้ำหมักบุญญาฤทธิ์นะครับบำรุงหน้ายางทำให้น้ำยางออกเยอะนะครับ แต่เมื่อเราทาหน้ายางแล้วเราตัดแค่สองเช้านะครับ ตัด สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ปกติเราตัด สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง นะครับ ปกติเราตัดสามเช้าเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ สามจุดหนึ่ง เนี่ย สมมติว่าเราได้ได้ตังห้าร้อย เออเช้าละห้าร้อย สามเช้าเราก็ได้พันห้านะครับ แต่ถ้าเราทาน้ำหมักเราทำแค่สองเช้า เราได้เช้าละพันนะครับ สองเช้าเราได้สองพัน สรุปว่า ถ้าเรา ใช้ที่ทาหน้ายางบุญญาฤทธิ์เนี่ย สองเช้าได้สองพันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เรา สามเช้าได้พันห้านะครับ สรุปว่าเรา ทำงานน้อยกว่าได้ตังได้กว่าได้ตังมากกว่านะครับ นี่นะครับ ที่เขาเรียกว่า เน้นผลลัพธ์ไม่เน้นวิธีการนะครับ เหนื่อยน้อยกว่าได้ตัง มากกว่าครับ ยังย้อยอยู่เลยท่านผู้ชมดูดิ